ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับกับรายการมันคุณเกมเมอร์อยู่กับผมมาเตอร์ เอ็ม ซี บี นะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นเอ่อเซิร์ฟเวอร์ Mineplex เนี่ยเป็นเอ่อมินิเกมชื่อว่าซื้อเกม นะ เน็ตก็ไม่ดีเหมือนเดิม เราไปหมดนู่นดีกว่า ไป ไปบนนู่น ไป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  กล้องนี้ โอ้ขอเอาไปแล้วไม่เป็นไร ไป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 ขึ้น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  มาในนี้ กล้อง โอเคใช้ได้ ผมว่ามันก็แหลกนะ เน็ตผมไม่ค่อยดีด้วยไง โอเค Fishing Rod โอเค ไปข้างบนดิ เฮ้ย ยังไง ไอคนนั้นน่ะ มันอยู่นี่ อืม มานี่ เอาชุดมาให้เดี๋ยวนี้ เราต้องปาเบ็ดไป ปาไป ปาให้โดนดิ เออ เอาให้โดนดิ ไม่โดนว่ะ เดี๋ยว ไปไหนแล้ว กลับมาก่อน เออ นั่นแหละ โดนแล้ว โอ้มีหลายคนเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคนนี้ก่อนไหมเอาคนนี้ก่อนไหมคนนั้นปล่อยไปก่อน เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน มา มาไปไหน มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ เอาไปไหน เดี๋ยวมันไปไหนวะ โอ้มานี่เลยนะ ไปไหนเล่าไปไหนเล่าไปไหนไปไหน โอเค มีรองเท้าไหมโอ้โหฟูครับฟู ฟูชุโซ่เนบ อาหารเอามา เอ่อ โอเคมีเข็มทิศครับ เจ็ดสิบเอ็ดบล็อกเหรอ โอ้โห border มาแล้วแล้วมันโดน border ตายไป ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนั้นแหละ อันไง border มาแล้วผมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไม่รอดเอา ไปก่อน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  ก็ไปทางไหนดีวะเนี่ยเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เดี๋ยว border อย่าเพิ่งใจเย็นเพื่อน สักครู่เนี่ยครับ โอเคก็มากันต่อ เออเดี๋ยว border ใจเย็นเพื่อน border ใจเย็นใจเย็น อุ้ยอ้อยไม่ถึง เฮ้ย เออสิบกว่าบล็อก ยังไง ต้องไปแจมต้องไปแจม ต้องมาแจมหน่อย โอ้ยฟิเจนซี่มาทำไมเนี่ย อ๋อ โอเคเก็บมา โอ้โหดาบหิน ทิ้งไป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 ทิ้ง หมวกเหล็กเยี่ยม เอ่อซุปออกมา เอ้ย เดี๋ยวหนีก่อน เก็บแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหรอด อืม โอเครอด บอสเปียกเสื้อผ้าเปียกนิดหน่อย วันนี้วิ่งไปเก็บเลย รีบวิ่งไปเก็บเลย มันมาแรงมาก เจ็ดสิบกว่าบล็อกเหรอ โหบนนู้นเลยเหรอ ลงมาลงมาเพื่อนลงมาลงมา ลงมาเพื่อนลงมา อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแลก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  แลกอันความกลมเอื้อตาย ไม่ มันแหลกเกิน โอ้โหว่ามันแหลก โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย